นอนจ้ะ ปลอดสารแน่นอนผักคะน้าเฮา เกี่ยวกับทหารกำลังอันนั้นนะพี่น้องเนาะ กระแสมาแรง เกี่ยวกับทหารกระแสมาแรง ไปตัดผักคะน้าพัฒนาบ้าน ผักคะน้าเฮาเอง ปลอดสารแน่นอนจ้ะ ปลอดสารแน่นอนผักคะน้าเฮา ไปตัดผักคะน้าพัฒนาบ้าน ผักคะน้าเฮาเอง ปลอดสารแน่นอนจ้ะ ปลอดสารแน่นอนผักคะน้าเฮา เฮ็ดคลิปจากพระเจ้าแล้วก็ เฮ็ดคลิปจากพระเจ้าแล้วเป็นหยัง อันนี้กำลังมาแรงนะพี่น้อง กระเทียม ลืมทุบกระเทียม กระเทียม เป็นเชฟกระทะ เชฟกระทะฮ้างคือเพิ่นนะ เดี๋ยวนี้ ไปตัดผักคะน้าพัฒนาบ้าน ผักคะน้าเฮาเอง ปลอดสารแน่นอนจ้ะ ปลอดสารแน่นอนผักคะน้าเฮา อ๋อ ลืมใส่พริกด้วย ใส่พริกน้ำเป็นอะไรพี่น้อง ไปตัดผักคะน้าพัฒนาบ้าน ผักคะน้าเฮาเอง ปลอดสารแน่นอนจ้ะ ปลอดสารแน่นอนผักคะน้าเฮา เร็ว สุกแล้วเรียบร้อยค่ะ แค่นี้แหละ แล้วคลิปนี้ก็แค่นี้ด้วยจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ เสร็จแล้วพี่น้อง มีแป๊บเดียว เพราะว่าไอ้ผักอันคะน้าเพิ่นมันอ่อนนะ คะน้าอ่อนๆ พี่น้อง ผักหลาย ผักหลายขนาด ผักเขาเอง สวัสดีตอนเช้านะคะ นี่แกที่ผัดคะน้าพี่น้อง ผัดคะน้าใส่หมู เช้านี้ นอกจากนี้แกก็จะได้ผัก ผักหลาย ผักหลายขนาด ผักเขาเอง อ๋อ ลืมใส่พริกด้วย ใส่พริกน้ำเป็นอะไรพี่น้อง เสร็จแล้วพี่น้อง มีแป๊บเดียว เพราะว่าไอ้ผักอันคะน้าเพิ่นมันอ่อนนะ คะน้าอ่อนๆ พี่น้อง กระเทียม ลืมทุบกระเทียม กระเทียม เป็นเชฟกระทะ เชฟกระทะฮ้างคือเพิ่นนะ เดี๋ยวนี้ คนตุเรีย ตุเรีย ตุเรีย เฮ็ดคลิปจากพระเจ้าแล้วก็ เฮ็ดคลิปจากพระเจ้าได้เป็นหยัง อันนี้กำลังมาแรงนะพี่น้อง ผักหลาย ผักหลายขนาด ผักเขาเอง เอ้า นี่แกลืมมัน ทุบกระเทียมพี่น้อง เอ้า นี่แกลืมมัน ทุบกระเทียมพี่น้อง เสร็จแล้วพี่น้อง นึกแป๊บเดียว เพราะว่าไอ้ผักอันคะน้าเพิ่นมันอ่อนนะ คะน้าอ่อนๆ พี่น้อง ผักหลาย ผักหลายขนาด ผักเขาเอง สวัสดีตอนเช้านะคะ นี่แกที่ผัดคะน้าพี่น้อง ผัดคะน้าใส่หมู เช้านี้ นอกจากนี้แกก็จะได้ผัด สวัสดีตอนเช้านะคะ นี่แกที่ผัดคะน้าพี่น้อง ผัดคะน้าใส่หมู เช้านี้ นอกจากนี้แกก็จะได้ผัด ผักหลาย ผักหลายขนาด ผักเขาเอง ไปตัดผักคะน้ามาแต่หน้าบ้าน ผักคะน้าเฮาเอง ปลอดสารแน่นอนจ้ะ ปลอดสารแน่นอน ผักคะน้าเฮา กล้องใส่ก่อน ตัดมาแต่หน้าบ้านพี่น้อง เมื่อกี้นี่ ไปตัดผักคะน้ามาแต่หน้าบ้าน ผักคะน้าเฮาเอง ปลอดสารแน่นอนจ้ะ ปลอดสารแน่นอน ผักคะน้าเฮา กระเทียม ลืมทุบกระเทียม กระเทียม ติดเชฟกระทะ เชฟกระทะฮ้างคือเพิ่นนะ เดี๋ยวนี้กระเทียม ลืมทุบกระเทียม กระเทียม ติดเชฟกระทะ เชฟกระทะฮ้างคือเพิ่นนะ เดี๋ยวนี้ คะน้าจ้ะ ทักทายตอนเช้าเด้อค่ะเพื่อนๆ นี่แกผัดคะน้าก่อนเด้อ เดี๋ยวหันกล้องใส่ก่อน <laughs> หัน คนตุเรีย ตุเรีย ตุเรีย คะน้าจ้ะ ทักทายตอนเช้าเด้อค่ะเพื่อนๆ นี่แกผัดคะน้าก่อนเด้อ เดี๋ยวหันกล้องใส่ก่อน <laughs> หัน เสร็จแล้วพี่น้อง นึกแป๊บเดียว เพราะว่าไอ้ผักอันคะน้าเพิ่นมันอ่อนนะ คะน้าอ่อนๆ พี่น้อง สวัสดีตอนเช้านะคะ พี่แกที่ผัดคะน้าพี่น้อง ผัดคะน้าใส่หมู เช้านี้ น่ากิน ยายแกก็จะได้ผัด เกี่ยวกับทหารกำลังอันนั้นนะพี่น้องเนาะ กระแสมาแรง เกี่ยวกับทหารกระแสมาแรง กล้องใส่ก่อน ตัดมาตัดหน้าบ้านพี่น้อง เมื่อกี้นี่ เสียงเงินเสียงเงินพี่น้อง ก็อย่ามันไหม้ น้ำปลา ผงนัว คนตุเรีย ตุเรีย ตุเรีย ไปตัดผักคะน้ามาแต่หน้าบ้าน ผักคะน้าเฮาเอง ปลอดสารแน่นอนจ้ะ ปลอดสารแน่นอน ผักคะน้าเฮา แล้วลืมใส่พริกด้วย ใส่พริกนิดหน่อยกันพี่น้อง เสร็จแล้วพี่น้อง ลุกแป๊บเดียว เพราะว่าไอ้ผักอันคะน้าเพิ่นมันอ่อนนะ คะน้าอ่อนๆ พี่น้อง สุกเร็ว สุกแล้วเรียบร้อยค่ะ แค่นี้แหละ เอาคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ เสียงเงินเสียงเงินพี่น้อง ก็อย่ามันไหม้ น้ำปลา ผงนัว เสียงเงินเสียงเงินพี่น้อง ก็อย่ามันไหม้ น้ำปลา ผงนัว ไปตัดผักคะน้ามาแต่หน้าบ้าน ผักคะน้าเฮาเอง ปลอดสารแน่นอนจ้ะ ปลอดสารแน่นอน ผักคะน้าเฮา เอ้า นี่แกลืมมัน ทุบกระเทียมพี่น้อง คะน้าจ้ะ ทักทายตอนเช้าเด้อค่ะเพื่อนๆ นี่แกผัดคะน้าก่อนเด้อ เดี๋ยวหันกล้องใส่ก่อน <laughs> เอ้า นี่แกลืมมัน ทุบกระเทียมพี่น้อง เอ้านี่แกลืมมัน ทุบกระเทียมพี่น้อง ทุบกระเทียมลืมทุบกระเทียม กระเทียม เป็นเชฟกระทะ เชฟกระทะห่างทุกคนนะ เดี๋ยวนี้กระเทียมลืมทุบกระเทียม กระเทียม เป็นเชฟกระทะ เชฟกระทะห่างทุกคนนะ เดี๋ยวนี้ เสร็จแล้วพี่น้องมีแป๊บเดียวเพราะว่าไอ้ ผักอันคะน้าเพิ่นมันอ่อนเนี่ยคะน้าอ่อนอ่อนพี่น้อง แล้วลืมใส่พริกด้วย ใส่พริกน้ำเป็นยังไงพี่น้อง